เอโดซีขวดนี้จะส่งไปศรีสะเกษนะคะ จะส่งไปให้คุณนุ่นที่อยู่ศรีสะเกษขอบคุณคุณนุ่นมากนะคะ ที่ไว้ใจเอโดซีให้ดูแลสุขภาพ ดื่มเอโดซีติดต่อกันมาหลายปี ก็ขอให้คุณนุ่นสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดค่ะ พรุ่งนี้คุณนุ่นรอรับเอโดซีได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะรีบออกไปส่งให้ค่ะ เอโดซีดื่มทุกวันดีทุกวันนะคะ สุขภาพดีเราสร้างเองได้ด้วยการดื่มเอโดซีค่ะ โอนปุ๊บส่งปั๊บรวดเร็วทันใจนะคะ ขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจเอโดซีและอุดหนุนเอโดซีมาตลอด ขอบคุณค่ะ